ไฮยายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer News กับ AIS eSports นะคะ พวกเราจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในวงการเกมให้พวกคุณได้รับทราบกัน ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ฝีมือไต่แรงใน Apex Legends สุดโหดของสตรีมเมอร์รายหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นการเข้าซื้อกิจการ Bethesda ของ Microsoft แล้วก็ยังมีเบื้องหลังความยากในการทำเกม The Last of Us 2 มาฝากกันด้วยล่ะค่ะ จะยากเพราะอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย สตรีมเมอร์ไต่ rank เกม Apex Legends จากระดับต่ำสุดไปสู่สูงสุดด้วยเวลาเพียง 33 ชั่วโมง เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนไปทั้งวงการ Apex Legends เลยล่ะค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักคุณอิสทิมมี่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพี่แกเนี่ยทำวีรกรรมเด็ดเอาไว้ในเกม Apex Legends ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ๋งสุดๆ ล่าสุดนะคะ พี่แกก็challenge ตัวเองด้วยการไต่ rank ตั้งแต่บรอนซ์ไปจนถึง Master ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าผู้เล่นระดับ Master ที่ว่าเนี่ยมีต่ำกว่า 1%อีกค่ะถ้าคิดจากผู้เล่นทั้งหมด และการทำ challenge นี้นะคะ พี่แกก็ทำบน ID ใหม่แบบสดๆเลย แล้วก็ลง rank แบบโซโล่เท่านั้น ไม่มีการจับปาร์ตี้กับคนนอก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยล่ะค่ะ และส่วนใหญ่นะคะ พี่แกก็แบกทีมเองซะด้วยแหม่เก่งอะไรเบอร์นั้น The Elder Scrolls และ Fallout อาจจะได้เป็นเกม Exclusive บน PC และ Xbox หลัง Bethesda โดนซื้อกิจการ มีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะค่ะว่าในอนาคตนะคะ เกมจากค่าย Bethesda อย่าง The Elder Scrolls หรือว่า Fallout และก็เกมอื่นๆเนี่ย อาจจะเป็นเกม Exclusive ที่ลงให้เฉพาะเครื่อง Xbox และก็ PC เท่านั้น หลังจากที่ Microsoft นะคะได้เข้าซื้อกิจการ นับว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งในวงการเกมเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะว่าทาง Microsoft เนี่ยเข้าซื้อกิจการของ ZeniMax ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของค่ายเกมชื่อดังอย่าง Bethesda ด้วยข้อตกลงมูลค่ากว่า 7.5 พันล้านดอลลาร์เลย และนั่นก็รวมไปถึงบริษัทต่างๆ ที่อยู่ในเครือ ZeniMax ทั้งหมดเลยนะคะ จะตกเป็นของ Microsoft ด้วยเช่นกัน และจากข่าวนี้นี่เองทาง Microsoft เนี่ยก็จะนำเกมต่างๆจากค่าย Bethesda มาลงให้กับ Xbox Game Pass เพื่อฉลองให้กับการเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้ค่ะ แต่จะเป็นเกมไหนบ้างนะคะ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะสำหรับใครที่มี Xbox อยู่แล้วนะคะ ก็เตรียมสอยกันได้เลย ผู้พัฒนาเผย สิ่งที่ยากที่สุดในการทำเกม The Last of Us 2 คือการสร้างประตู เรียกได้ว่าน่าสนใจสุดๆเลยนะคะ กับการที่ผู้พัฒนาเกม The Last of Us 2 เนี่ย ได้ออกมาตอบแบบชัดเจนเลยค่ะว่า สิ่งที่ยากที่สุดในการพัฒนาตัวเกมคือการสร้างประตูค่ะ เพราะตัวประตูเนี่ยสามารถเข้าไปยุ่งกับทุกๆ อย่างที่อยู่รอบๆได้ จึงทำให้มีโอกาสเกิดบั๊กได้แทบทุกประเภทบนโลกนี้เลย โดยเฉพาะในเกม The Last of Us 2 ที่เราสามารถเล่นกับประตูได้เยอะมากๆเลยนะคะ นอกจากจะเปิดปิดประตูได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้ประตูได้หลายวิธีจากระบบการต่อสู้ของตัวเกม และนอกจากนี้นะคะ ตัวศัตรูเองเนี่ยก็สามารถเกิดบั๊กจากประตูได้ด้วยนะ เพราะระบบนำทางของศัตรูก็มีปฏิกิริยากับประตูด้วยเหมือนกัน นี่ยังไม่รวมกับระบบฟิสิกส์ของประตูอีกนะคะ แค่คิดก็ปวดหัวไปหมดแล้ว ผู้พัฒนานะคะถึงกับออกมาพูดเองเลยล่ะค่ะว่า ก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเป็นยังไง แต่พวกเราเนี่ยเสียเวลากับเจ้าประตูบ้านนี่นานมาก เพื่อที่จะทำให้มันเป็นได้อย่างที่เราต้องการ นอกจากนี้เขายังเสริมด้วยนะคะว่า ทีมพัฒนาเกมระดับ Triple A เนี่ยเกลียดประตูมันทุกทีมนั่นแหละ แต่ก็ยกเว้นเกม Assassin's Creed เท่านั้นนะคะ เพราะเกมนั้นไม่มีประตู แน่แอบไปแซวเขาอีก และถ้าเพื่อนๆชอบใจในข่าวสารที่พวกเรานำมาเสริมนะคะ ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ พาเพื่อนฝูงมากดติดตามช่อง AIS eSports กันด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันทุกคนเลย และนอกจากนี้นะคะ อยากจะเมาส์เรื่องอะไรเกี่ยวกับข่าวที่พวกเรานำมาฝากในวันนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ มาเมาส์กันเถอะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็แยกย้ายไปเล่นเกมได้แล้ว แล้วเจอกันนะหายยา